สวัสดีเจ้า โอ้ มาผ่อดอกแบล็คเบอร์รี่ เบอร์รี่ อะหยังเขาก็ว่าบ่จ่างเนาะ ออกเสียงฝรั่งก็บ่จ่าง แล้วลูก แดงแดง โอ้ย มันลังจะออกก็มี ผ่อดอกมันก็ติดเนี่ย ยังมีดอกมีนี่อยู่ มันบ่แก่แต๊เตี้ย ยังมีสีแดงอยู่เนี่ย บางอันก็สีม่วง สีจ้ำ สีดำ นี่ดอกมันเจ้า นี่มันออกมาใหม่ ผ่อเต๊อะดู โอ้ย ขนาดนักเจ้า มันออก เก็บไปเป๋นแยมเจ้า นี่ ผ่อก็เป๋นคล้ายๆ เนี่ย เป๋นแผ่น ตากแห้งไว้ เต๊อะ เป๋นปุก เป๋นควง เป๋นพวงเลยเจ้า นี่แหมดู แต่กิ๋นบ่ได้ ส้มเนาะ นี่ดอกมันน่ะนี่ งาม ดอกสีชมพู มันต้องไว้เนี่ย เนาะ นี่แหม หนามเจ้า หนาม หนามขนาดเลย โอ้ย เก็บแล้วก็ นี่มือแล้วล่ะ หนามมันน่ะ ทิ่มเอามือเลยเฮาแหละ นี่แหมดู มันอยู่ในป่าในเหล่าเนาะ โอ้ย พอดู โอ้ย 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 ดู เป๋นเครือ เป๋นเครือออกมาเยอะอยู่นี่ เฮาจะเหยียบไปก็ทิ่มตี๋นเฮาเหมาะ ปักตี๋นเจ้า เข้าท่าเหมือนกั๋นเด้อ ดู มันเป๋นเครือเป๋นพวงมันน่ะ งามงามเนาะ แมงก็นัก แมงก็แย่งกิ๋น ดู ผึ้งนั่นกะ ผ่อเต๊อะเจ้า ดู สีแดง กิ๋นแล้วก็สีม่วงๆ นะ สีดำๆ นั่นมันจะหวานหน่อย มันแก่ละ บางอันก็ร่วง บางอันก็ออกใหม่ นี่ นี่ดอกน้อย เอ้ย ลูกน้อย ลูกบ่ใหญ่ ผ่อเต๊อะ นี่แหมนี่ หมายต๋าไว้ก่อน เดี๋ยววันหลังจะมาเก็บ เก็บไปทำแยมเจ้า นี่มาอันก็เอาไปกวน นี่เจ้า เก็บไปกวนเจ้า ถ้ามันตากแดดไว้ เอามาเป๋นมะม่วง เอ้ย คล้ายๆ เนี่ย เป๋นมะม่วงแผ่น อันนี้เป๋นแบล็คเบอร์รี่ ไอ้แผ่นเนาะ อันนี้ก็ดอกมันสีชมพูงามงาม สีงามงาม แต่มันเป๋นหนามเด้อจ้า ดูนี่ นี่ก็เขียวอยู่ก็มี เอาเต๊อะ จับเอา บ่ได้เอาถุงมือมาใส่ บ่ได้ตั้งใจ๋มาถ่ายมัน มาแอ่ว เดินสูดอากาศบ่ดายเนี่ย เดินสวนสาธารณะนี่แหละ เอาเต๊อะ เอาดู